จะมาเขาจะมาไปถือขิงบุษราบุญจัถือขิงบุษาบุญันี่เมนจักบ่องทยนนบ้าถือขินเมื่อวัน้าเสือกั้าเสืวันนี้เขาไงจับุญยุกโอ้ยกินน้ำหอมเดนบ้จะบ่อคยอมน้ำหอมไมคเป็นพันชื่อใหว่็เรียกงันมนิมีชิมีชืออยู่บ่เรีชื่อิเดียนบาทที่นีชื่อจะแกกว่านี้

พักคาสบายดีเนอะปลาลงเนอะผมกพอกันอีกแล้วกเมานองนี่นี่เฮ้ยลูกเก่าอยากพอเฮือดรอมาแต่ตายคิดเปียบฝนมาเลยโอ้นายด้วย่ดเนาะชื่อหมูบ่อนะมันมันบ่อน่ะนะ มันเนี่ยทนียิมอเเฮ้ยกระับใจมาเปียกเบาะที่ตั้งฉันนั่นจำเป็นเ้ขมังแหะต้อมอลี่มันว่าเกิกับพญาป่ะนี่เอาไปให้ไม่ทำไม่ตู้มันได้แบควอสบายเาครันไม่ได้เนาะเาว่าอันนี้เขาชื่อปาไม่ถูเด้อตกใจรเลยทายในนี้ทายอ่กันแลววะเ่อ่งให้มันไปหาการขมันสมมติว่าเจ้าไปว่นนมันเอาน้คุ้มลำบากเอาแบบ เอสบายแล้วเต้วิวปังปังแบบวิววิวแสงนี่ยังใช่ะให้วิวขึ้นปังปังขึ้นว่าแล้วอั้นนันคือว่าให้ไปลุลับก้นบนอยู่นังไ่ถึงยังไปดูนะเบิดเบิดอะไรเนี่ยจะเกินระเบิดมือนั่นแหละี่เพึงย้อนไานี่เพึงย้อนเนี่ยจะจะชิลกเห็นคนจะสิลชอบยุหัวอ่อนหัวน้อยยุไม่พนักงานไะจุดขึ้นเยออ่ะจะจะเกินยอะอเขาเชียเมียอุ่นยงว่ะที่ขวดยฮัน้จูเ จ <c oughs> <c oughs> ้าขวดจ้าเงียว่แล้วมันยืดเผาอยู่แล้วดรงนั้น้ายูชอบูไอ่าน้่าน้อยบากจะยง้ตอเลยาเดคงลังสี่้เลอเว่าโอ้จิกชอบเจอดเลยนี่แล้วว่ามันยังืออย่บอกรว่าจะก็บกับไพเลย กะไฟเอ้เศษกะไฟล้มเเศษเศษปวดือกันปวดมันมีแรงไม่มีน้ำเลยมันมีแรงกันอย่ลไ่มดถึงตาันว่าัำิเนีมันมันฮอดแลวมันฮอดเลยนี่ฉนเป็นฉันฮอันเลือดถึงตาละเปยังอะไรไปยังเคือแอลเอลูกไปกินมี่สบายดีเด้อมเริ่มเด้อเี่เมมเ่ิปเอิมิเ่มร่ิรเิ่่าของหวานมมม่่่ ไปมันเจ้ามเปิดกันไดซื้อมูมนาฝาเจาเมโรี่เลยนานาเนาะนาวนาเี่วันโทรศัพท์ก็วัพีจะท่องนะบ้บ้มึงเนง่ันนี้น้าจอเสร็ไปเลยโอ้ยเห็นเนาะจานเด่นเป็นเสร็จยั้อเปลี่ยนแล้วน่นะ้าจเสียงเงนจะเปลี่ยนใส่ไปก่อนเนาะทำเป็นทกรรมอะไรนะู้ำบ่ฮะทำบ่แต่มันมันมันเสียนะน้าจอ หนา่งอกไปอันนี้เจ้ากันนะเขานี่กับป่าแ่งเอาได้นะเนี่ยเกลัวเขาปริยายมนได้เอาได้นิดเนียวแดงเยะเด็กนะเห็นั้เป็นเดจไ้ขนมาอัดอัดพอดีแล้วนึ่งออกราเจ้ากพอดีเลยไปยงออกไปหาไทยคลิปแต่ยังยังน้านะไใพี่น้องมงเบิรงนแนว่าเขานำจำปาเอา มันสะเป็นตายกุงอยงกุงกินบบนั่งถ่วมบ่อน้่วมเอ้าพอเห็นนั่งถ่วมลายรถจังงั้มันจิบกเปต้องเป็นรถโอ้เนาะาแกงไงเป็แกงเป็นตะหมตกแกงไปใช่ตกแต่มันวานี่เนาะโอ้ยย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 ยอยกกันแล้วแนนอยย พายุบนเขานี่งแช่งชิบนั่งเขกบนมือบนขึ้นแล้วตกชีแล้วพายุเขาพายุ่าได้พายุอยู่นเนาะขายาก้พว้นายุพายุนั่นมัยาก้บกออเป็ว่าห้เป็นนี่แป่งเงาแป่งเงาจรินะโว้ยจะมาพายุสาวก็เพายุสาวเดียกมีคนเห็นหน้าอยู่เนี่ยเป็นด้วเนี่ยโอ้ยหเอ็วเโอ้โหเอวนะ นี่ก in oh, so ็น so so ี่ก็ผู้เช้าเหมือกันสิบายไ่เลยสบายไเลยใจเราไปหาเงินนาครับจะรับราะว่ามีทั้ง เจไทีเ่เราเงจี่นาย่อยู่ใกล้จริงเาบหมจัลเขาเชี่ยวลื่ังหมเลอ่ว่าผมได้ไดบางเทื่อมันขังขันหนีมาโดนเนาะอนใช้กันเลยเลยโยกเื่อว่าว่าได้เมี่นีว่าเจ้าของเจ้าของแลเิรผิดอย่งนี้จะบอกว่าไปตู้ครับไปนี่นได้เลยมาเท่าไรกับคได้เขียนจไดเลยแค่่้อยเงี้ยคืขาเนี่ไปห่กันเลย ยิ้มเปยิเปยิ่งดิเออเนาเาอนี่าี่รเดอเอะไรกเออสื้อได้ไหนวะเาบอกมันเหยือบอะเาบอยกว่าอาดิบ่าลลูกอพอก็พอแตละอนนี้นย่วยได้ดิาเอเอาอใจงบ่เอ้นบเย้นบ้านขึ้นบังคบหมดเเจ้าใหมเไดกัแล้วมันม่พออน ไป่ายลูกอ๋อายูพอไปเดี๋ยลมาลูกมามจ้าหัแต่ไหนวะจหเลยมลอ่ะเด็กแเนีตัวเอ้ยพ่อแม่มันนีองนะได้ดีหน่อยนลกอไปหอมในหอมเน่าหอมเอ้ยผมแก่ป้าแ้มหอมเดินมาหามหัพ่อปอปอยังพอไปถ่ายคลิปว่ะออข้างนอกแล้วงนี้เนี่ป้าลุกไงสวัสดีป้าลุกยังลุกโ้าลุก่อนเนาะมาเขา

ไม่เห็นีแล้จักใจได้ได่น่ได้บรออ้ซื้อมูกับสานซื้ออันว่าอ่าอันมูอันนี้ถากนอกมันกแสนึงกบมัดพนี้มันนท่านั้นมันจะว่าได้เงินล้ำสี่ห้แสนใบุญยังออกจากบ้านได้ชหมูนีเนี่ยเอาลีได้ม่ตู้เยเช่นซื้มูี่ะปะสองสองคนที่เจ้ากับพอสามแสนไหันมันสามแสนไี้พ่ถือว่าหมูกินนึงกับไรใช่ปล่ยก่อ ปวดเท่ได้เลยน่ะนางพีได้ดินางพีเจ้านะขวดชิบวดชิบเ็เอ็ดพัท่้มีตู้เลยเนามนางกงี้ยเชาจีเกมาชอขวดขลงลงางเนี่ยหรวะเช้าย่เฮากเฮากยังแบบว่านั่นอยู่ไรเก่งใจดิคำว่าเฮาเชามายกับคนไรคนใจแม่จะขอเงินบอกคนบ่เออเฮาไปเช่ามาโย่มานี่มันสพาเนาะ คนยังเช็คเงินอยู่เลยทำประเทศเฮายังอยากให้กินลูกหลานเจ็ดเขาก็ใส่เพื่ออยากกินน้ำลุกน้ำลานนั่นเนาะบัดพอดีด้หรือว่าไฮโกฟังอีโบกระดูกกระดานร้่าอีโบวิตามินอันนั้นหันไม่จะมือเหมืองเบนหันเอานั่นพอ้อันนี้เจ๊นี่อย่างนั้นไปไม่เขาเด็กน้อยเขามันชิกินวิตามินชีวิตเชืจอคือเขาปุญเจ้าให้ผัวให้ผัวเถ่าปุญ แต่ว่าพ่อนจากใจได้เดือนเงินซัมนี่ได้มันเปพ่อได้หนิได้ไปถือหอไปถือว่าได้ไปเชนได้เนาะนี่เช็คบ่เป็นได้ไงเอามาส่งถุงได้เปล่โงถุงได้พอกระเทือนได้เมันพ่อได้จะนนี้ได้ดูเงินอน่ะอันนี้สิบพันสิบพนพออยู่พุชิพัน ອະນາ હ นຊ9 10 11 12 13 14 15 16ອາ16ນັບນສເດເ อนี่มู้่อว่ามาเล่นูเวกัได้เนัต้นาเอาหนเวลามันถูกมันยากมากสิเลขลาชาติได้สิรวยนหาอโอ้ยน่อเกิดมาเป็นคนชาติน่ปูกว่าน่อยเนาะขี่ไปนเงไปน่หัวารถนะใไปจ้งเราะโอ้ยูเยเปงกับเปล่งเลยมันหางนพอได้เลยกับเบิดน้ำมันหางกนพอได้เลยเบิดน้ำมัน ไม่เห็นไม่เห็นดานดานเคยนั่งขี่รถตากฝนดิจบนี่ล็อกหรอขา่รถเงีฝนเท่านั้นขี่รถเงี้ยับขี่รถจักได้สบายดีวันฮะไปนั่งแขี่รถเงี้ยก็สบายบนนึ่นึือ80คนเท่านั้นแต่ว่าเวลามันส่งมันเสียมา้นี่บอกไว้เลยว่าแพงเนาะปีรดเลยขับแท็กี่กับขัว่าเรื่องสบายในโยสะดวกแกในก็น่ขี่รถจักเนี้ยแบบแบบเห็นมุสาวเ้ากับอันนี้อยู่ในรถเงี้ยแบบ โอเคพอเสอบกันเออ่ได้นนะมบาไหมบาเอผู้สผู้สาวเพ่อนั่งกินเต็นนอกชนี่อ้าวอันนี้อ่มูผู้เผู้สาวมาหนาับูเป็นๆนที่ได้พุดนะโซงไง สา่าหนาลุงหน่าลุงเว้หน่าหนาลำปันธาตุยาหมันเหตดเรื่อดตางแหลกตากลุนเนาะนี่ลันชาจนหัวฮ่าฮ่าิ่มาแนมกจะบอกเต้นแบบนี้เท่ไหมเท่ต้องอยบ่ได้เป่เท่ไหมเ่เหตุเขาว่าเขากินง่ายอยู่ง่ายได้เ่เลยเขาต้อง้าใจเลยอยู่ง่ายอยู่ข่อยก็อยู่ง่ายเหมือนกันรู้เนาะง่ายพ่อะ่าวบอว่าเือรูปเปรานเนี่ ยังแบบคุบาทั้งอื่นทั้งไก่เมาคุชาว่เนมาเก็บเนี่ยจีบไม่ได้ะไม่ได้อมใ่ปากตัวเองตวงอไดถุงงอไรกินนี่เด็ก็ได้ป่ะยตะวันยูดดีแต่พอแกให้ไปพอแก้ให้ไปจะให้นพออยากก็ได้ผลก็ได้มักได้นี่นะเดียวต้อวดาวะดูนะเนี่ยโมบูแม่ยเ มันยังพากันบ่อไม่คมเล่าได้บ่กินเล่ากินด้ากวอไเด้อบางอน่ืนะไม่ต้องเป้ยวเลยเอาไ่ได้ขึ้นมาเรือนบ่ไม่ได้ไปสิเทอบ่แม่ปีนี้บริหยนพิเศษปีนี้เนื้อหมว่านี่กินกับคุณกับลุงเนอ่ ว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้โอ้กระเชิดมาพื้นทีเแ่าชวนว้าวแม่หรอชวนว้าวโอ้านั่นว้าวนี่นะโอ้ยติดประดิโอ้ยปล่อยยังชวนว่าทุกอย่างพ่อหาไลายสัดไชลุงชื่อนั่นนี่ฮะเนาะนพ่อทุกอย่างนะเพิ่นนแบบี้จะว่าลุงรถเจ้ามือใดสิมารถเจ้านนัเออมือใดสิได้แต่ลุงบอกอามได้ยังไงคนบมวยมงชื่อสิได้บงหวะแล้วอันน่ะคิดว่าจะห้ ให้ลุงขี่รถใหญ่พอให้พ่อออกชอยลุงแจ๊กให้ดีทีนกันเนาะเขาก็พ่อเขาเขาไป็นสไตล์พ่อเขาเขาก็ได้บออกไ่พอแล้วออกชอยลุงจะกเมือนจะกเหมือดแรลก้ี่อะไรขี่หน่อยขี่มันข่กันไรขี่กันบุญเรียนแนบ่าเห็นบ่ารถลุงบุญนะเบสเจอไม่ไล่รถเราน่ะกรถลุงบุญตีไรเบสตาเบสตาเบสตามเบสแมน เปียดเปียค่อยๆเลยอุ๊ันแดเป็นมึกนะมันยุดเลยขันแดดมันขุนหน่อยููเห็นมันโอ้โหจางว่าอะไรมันก็ขุนไปเรื่อยๆไปชั่วมงเบาเอ้ยมันก็ต้องต่าต้อง่ำว่าอะไรจีจางว่าอะไรเจ้าครับลดเนีไปช่วโมงเอาชื่อมาจอดไปข้นมามันจะขุนตลอดนะไปถามจไดา่ม่กับอุ่นเครื่องอ่ที่ ปีนึ่งออกชงเทือโอกาสมันจะเกิดแมนแต่ประมาณสอเันนี้ออกชิ้มมือโอกาสมันปีเกิดก็รอยปร์เซ็นต์แล้มัจะเกิดเมือใด่นั้นอ่ะเนี่ยก็เอาไปหากินหายากนะเนาะอ่ะคุณว่าเจ้าไปหากินหายากเจ้าไปชิ้มมือมือชักมือหนึ่งเจาตรงได้นะมือมันลงมือมันลงวหเนคี่ตุยาเอากรตุกสิบเแลนี่ติดปลาดิเขาบอกว่าเพราะดีจริงจริยัดเบอกเพิ่นเนาไปติดปลาเพราะวันนั้นเดียวไปนกับาววานน้มากขอย่านะย่านวะขอย่านแค่ ยันแข่เอาเฮาขึ้นย่านอีแล้วยันนยวานะยับ่ได้ีเฮาแซ่บ่ไล่ดิบ่ได้อขึ้นยนแข่บ่ได้เฮานี่เฮาเหืงไผให้นําน่ะมันคุยคุยแลกคือบ่ขึ้ย่านได้เฮาน่ะงาบงาไผงาบงาไผทุงทิรู้วยครับเอาใช่บ่ย่านบ่ได้บุ่้สิลุงนั่นไล่อยู่ดอกบ่สิเด้เนาะ่ใช่ไล่นาแม่นไล่หยังได่ ไปงามขาเลยไม่ต้องขาเนาะตุ้หาเนาะย่อคยอลงหนูมันหาแต่ว่าพลังตีบ่เพอนะเดี๋ยวไว้ดูแต่ก้าวผม่เนาะเออมันเต็มยมันัดตายไอี้เเวาให้ประชาชนน้อยหัวได้ลงนี้ก็ได้เนาะคุจิกที่ว่ามานี่เนาะเออก็ลกลานันประสบการณ์ ลุนลวเลยเอาเคยโยเนาะโยนโยมามันงัดอย่างไปมาัดอ่านันลุลิกเนาะดุงุดุก็ะด้เจ้าเฮ็ดคอยมันมันจะท่านเป่าท่านปู่ท่านป่าเลาบิดขึ้นบนแหงลยวก้าวหดุกขึ้นรถบนแห้งเลยจักมายังเนาอต้อมากกัาวโาบ้าอย่่ยฟังแบบช่ดมเคยเคยตุกสดุมบอโมเงโมักไหน มันบาเฮาแต่วมาแบบนี้จะพ่อนอดชวนหลานมนยิงหมักหยุกเนาะมันมันมันแต่ละไปไหนนะมันยิงหมักยุกเนาะมันยิงเงินพก็อะไรคนไปคนเถาโอเถาโอคนปย่ยอกับคถือถือคนยัหนะคนออมขมามะเนเ่ยผมขมามที่เอาหย่อนะครับถือก้นมือถือปลาดุ่ย้าตวงก็มันจะพื้นเลยเถาคนอะหเห็นบักมันเป็นดีก็ไม่ได้หานบานนึ่งเป็ลาบเลย ลุงปับปแบบหนีเอ่ได้เนีเยาอะลูกอ๋อยืนเลยใส่ินพิษคเลยเนาะจอหนาวหาวมากเลยยินมานีวเลยเฮ้ยหวยอเลเนาะนัวี้กินรับสิ้นบ่เขาซื้อมาแล้วื่อวานเพื่อนเาน่ะมีเห็นมาอันสิ่แต่ว่าเขาใช้ิไมวมันเลับหน้าบ่ถึง่าลาบดีสมาลพจะลซีใบแนบ่เพได้เียงอย่างนี้ อยู่ชฝนตกแบนี้นะฝนตกนี่จะสิไปเนาะไปแล้วมื่อใหม่เห็นได้เนาะยังเดือสมเพศนะเมนย่เนาะแต่ฝนตกนี่ที่จะฉีขึ้นพราดตพราตกลงมาบัญชีมันบอกวาตกลงมาฉีดบยากอีกว่าออยู่น้ำพะน้ำมันบาผ่าและผ่าเปรืเดียวนั้นขังเมียนนอนพบกูฮะเมียน้เดียวเมื่อเดียว่ทาาเราก็บทสบายอยู่เปนอนอ้เดียว อาทวงราหาสองเพื่อหเฮ้ยทัม่าวกมันพลักไปหาหมอแล้วว่ะหาหมอมาอยูะเละมอกมันนองทีแกนาอมมาพาตกวคลงมันเปืนทีเดละแต่เ่ยันลุมเนาะอือลุมยังจิตอช่แห้วะท่าอะไรเนีาสภาจะไม oh well, yes. oh. uh ่เ huh. ป yes. ็นโรกนี่จะสําพไปตายเาโอยขาวโกมันมิดใจมอยอะ้วจะตรงไปคะบอกว่มีทาอยู่นะกินข้ากินกันจะข้าวีหายนม่เลยว่ะ อาการกีจตาดดูไปร่างแงแกร่ง่างตูนี่เนาะทั้งไปเงี่เอาเยจนนหารี่ไม่ถึงใช่บัตเตน้ำาื่มาใช่ปลาตุ้หนทอนถึงอยากฆ่าเลยตบอลกียตาปัดคือกียจตโอดเลยพี่เนียเอาว่าลูกมาเอาาเาเอาิกน้าใ้เหน่มเอเต้มมอยตมอเชอรี่ังเือกันได้ปะ้นบนงห้องเลยห้อบเกรคอกินเตื่นเติมมอเชอรี่

ออเป็นนําเาบันลงไปหาหาลําหา3้นํามันน่ะนมันขนาดเรเราบ่มันก็บ่ได้กินเฮามันดอกจักสิให้ไไเ็ไทุกตอนนี่ดิยามนี้แล้วซือมากซ้นหน่วยบ่ได้กินน้ําบ้านน้ําเมืองหมู่เนาะอยู่บ่ได้เนาะเอ้าบัดฮอนยามนั้นบัดเอ้ยส่เฮย่เลยน้อยชอบบ่ได้หมู่เฮ็ดคุณคุณเนาะัว เป็นตื่นอยู่กับบุญลงไปสั่มไปลุกข่าวไม่ใช่กันนี่บอกว่าเจ้าชัางวานมันนักขัตฤกษบ่บ่ได้ข่าวได้หนี่ได้หลายขุมนดิในชาตสอกบุญแล้วถามยุคกีนี่บ่ลงมาบิ่งอยู่บ่หวะลงบิ่งอยู่ไปเบิ่งกินซื้ออ้ก็ไปเบิ่งไงเนาะเออกะบึงน้าอนั่นกับบกอยู่บบบนี้มันข่าวเกิดเดี๋ยวข่าวบ่อเนี้ยบ่อไหนมันนั่นว่าท่าท้าอะไรกัเขาก็ลุกดำใช้ cơm, cơm cua không chán đâu no. bò đầy không khơi này chết phẻ chích không bổ cua bổ kháu thì chết đấy à. cua lắm lẻo anh đi anh đừng quay anh không khó, anh không khó anh không khó, anh không khó hồi sau tốt để lúc phải sạm na đi xíu lúc đấy anh không khó bà ấy luôn bảo chị phò chị phò cháu biểu con đi lỡ cháu cái xăm thì nhăm, nhăm chỉ chỉ này nào em chỉ dám chị non đi cháu คาเจ้าผู้ใดเคยท่าชิติกเดี๋ยวคำว่าได้เขานอนนอนเนี่ยไม่ได้เลี้ยวเลยเต่งหน้าเต่งตาคนไม่ได้เลี้ยวว่าเขาประท่าอะไรนอนอะประท่าอะไรหมอผู้ดุกผู้เลี้ยวผู้ดุกผู้เล้ต้องท่าชิติกปางแดงไม่เขานอนแมนบ่ต้องท่าชิติกอย่างไบนี่ก่อนจากนู้นเสียงเศร้าผู้ชายผู้สาวข้างหลังเลยตอนนี้อีกจืดยู่แม่จืดกับตามจืดกันแล้วแต่อันนี้คนเคยดิคนเคย โุณลูกคน่กินหันกินนี่กินหันน้นน่เนะปั๊บพนเบ่งแล้วหอกพนยำสิตินอถ้าข่เห็นหม้กายังไม่อาเด๋ยนพอลำเทืออู่ที่ดีอเดือนึงได้ลำเทือก็ดีเอเนาะบู่นบู่ปีมันจะก้อนสบูอ่ะบูนะโอ้เหลือนี่อาจบดก้อนนึง ก้อนชองอาบีขมาอีกนะฮะอาจจะชูชื่นึ่อก้อนชองมาได้มาไฮคอยงามน้ำบ้านน้ำเมืองเนาะเดี๋ยวเอออย่านนี้เอ้ยไปปังเนาะน้มนะันกับบดไปชีไ้กินข้าวเลยกันอ่าหน่งดผ้าแป้งน้ำมันเมันก็งามบุลรเี่กับสีชมพูอยู่อาสีเปียงีกล้วยอีกเนาอันนี้อ้ยจ <c oughs> <c oughs> ไปหน้ากับทั้งนี้กัน

พอคันมาคัน่าคอยหาให้แต่ทีเนี้ยเขาคือนจ่อได้ไหมไม่ไหนเนี้ยเขาไปไหวไปโค้งอีกเนี้ยเามาาแต่นั้นมันมันแน่นอนอยู่แล้วย่งกันเบิ่งน้ำกานการนแหลมมันสบก่อย่งเลยได้เจแล้วนครับยอเอนะนี่เออปล่อยว่าคือสิบหกพิษหลังแอบ่คันยูเจ้ายคกว่ายูางงร้ยูบนีเขางน้นน้ำจำปาอยาีเป้าได้ยู เราเรื่องนึท่องันยที case, case, analysis, so ่เราเรื่องนึงทำกะมันดู่ในฮานี่แหละฮานี่แหละมันสิได้การฉีกุ้มเล่นง่ายเขากะกะหาวมันอ่นี้มยู่กะฮาวรู้ไม่ได้มาขายเนาะจะให้มันอหกมันอยู่มันไได้บอเออคเนาะาหมแล้วเนี่ยลาไปก่อนนะฉัเนาะไปวจบคลิปนี้สวัสดีกันเด้อนี่เอยสวัสดีป้าลูกเนี้ยอวหินเป็นสวัสดีป้าลุกเงี้ยล่ะชูจ้าขนมปี๊ยะชูจ้านย <cười> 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 Nhiha, bye. Nha, bye. Nha. bye. Bye bye.